ทำไมต้องทำแบบนี้นะคุณยาย เราสงสัยคุณยายช่วยตอบที why นู่น why นั่น why นั้น why นี่สงสัยแต่ละทีก็ why why
ถ้าหนูไม่รู้ยายจะตอบให้ หากสงสัยฟังให้เข้าใจ หนูจะปิ๊งไอเดียกระจาย เดี๋ยวยายตอบให้จะได้เลิกถาม Why why
why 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 why
จำไมแอนด์เดอะแก๊ง ยายจ๋า
จ๋า
หลานถามได้
ยายตอบได้ เสนอตอน
คนเจ็บการ์ตูนไม่เจ็บ
ต้องอย่างนั้นเซ่สกายคิก
มันเป็นไปได้ยังไงเนี่ย โชค เจ้าปีศาจตัวนั้น โดนสกายคิกเต็มเต็มเท้า ยังไม่เป็นอะไรเลย
มันต้องแข็งแรงสุดๆแน่นอนอ่ะ สงสัยมันกินอาหารครบห้าหมู่แน่ๆเลยอ่ะ ยายครับ คนที่แข็งแรงต้องกินอาหารครบห้าหมู่ใช่ไหมครับ
แน่นอนสิจ๊ะจำไม ดูหนังเสร็จแล้วอ่ะก็อย่าลืมกินอาหารว่างด้วยนะ วันนี้นะยายมีนมกับผลไม้แล้วก็ขนมนิดหน่อยจ้าเอาไว้รองท้องก่อนถึงอาหารกลางวันนะ
ครับยายขอบคุณครับ
อันนี้โชคขอนะโชคอยากแข็งแรง
เอ้าโชค มาเอาของดุยไปกินได้ไงเนี่ย เดี๋ยวโชคก็แข็งแรงคนเดียวหรอก
เวลาต่อมา
ข้าคือเจ้าแห่งจอมพลังเหนือจักรวาล พวกเจ้าไม่มีทางทำอะไรข้าได้หรอก เจ้ามนุษย์ตัวกระจ้อยร่อย
พวกเราคัลเลอร์เรนเจอร์จอมพลัง
เราเรดแรนเจอร์สีแดง
เราพิงค์เรนเจอร์สีชมพู เราสองยอดมนุษย์จะมาปราบเจ้าแห่งพลังเหนือจักรวาล
เจ้าไม่มีทางทำอะไรเราได้หรอกมาเลย
แหมแหมได้อาหารดีๆมีพลังกันใหญ่เลยนะเด็กๆเล่นกันเสียงเจียวจ้าวเชียว
ฮัจ้ะพร้อมแล้วนะ
มาเลย มาแบบในหนังการ์ตูนเลย เราไม่กลัวเจ้าอยู่แล้ว
ต้องท่านี้เลย พลังหมัดพิฆาต
เฮ้ยจ้ะ พลังกระโดดทับสายฟ้า เวลาต่อมา
เป็นไงมาไงเนี่ยฮะถึงได้บาดเจ็บร้องครวญครางกันขนาดนี้นะไหนว่ามาสิ
ก็ดุยดุยดูหนังการ์ตูนยอดมนุษย์ แล้วก็มาทำตามกันครับยายแจ๋ว
การ์ตูนยอดมนุษย์เนี่ยนะ
ใช่ใช่มีชกต่อยกระโดดถีบกันสนุกมาก
แถมยังเอาไม้ฟาดหัวกันด้วยอ่ะฟาดเสร็จแล้วก็ลุกขึ้นมาใหม่อ่ะไม่เป็นไรเลยอ่ะ
ไม่เป็นไรที่ไหนล่ะดุยหัวโนเลยเนี่ย
อุ้ยตายแล้วไปดูอะไรกันมาเนี่ยฮะ ไม่เข้าท่าเอาซะเลย
ก็หนังการ์ตูนในคลิปออนไลน์นะสิครับ สนุกมากเลยนะครับยาย
สนุกแล้วทำไมมาโอดครวญร้องไห้กันระงมล่ะฮะ
ก็จริงนะทำไมในหนังการ์ตูนเขาไม่เห็นเป็นอะไรเลยอะครับ
ก็นั่นน่ะมันหนังการ์ตูนไง หนังการ์ตูนเป็นแค่เรื่องที่เขาเขียนขึ้นมาน่ะไม่ใช่ชีวิตจริง บางเรื่องก็ไม่เป็นความจริง
แต่มันสมจริงมากๆเลยนะครับ
อุ้ยสมจริงอะไรกัน ถ้าสมจริงตีแล้วก็ต้องเจ็บสิ ทำไมไม่ดูการ์ตูนหรือรายการที่มันสร้างสรรค์ปลอดภัยกันบ้างล่ะฮะ ไปเลือกดูการ์ตูนที่มีแต่ความรุนแรงทำร้ายร่างกายกันแบบนั้นน่ะเป็นตัวอย่างรายการที่ไม่ดีต่อเด็กหนังการ์ตูนเนื้อหาในหนังบางเรื่องอะนะ เขาสร้างมาจากจินตนาการ ไม่มีจริงในโลกนี้หรอกมนุษย์หายตัวได้เหาะได้มีจริงไหมล่ะ
ไม่มีครับร่วงลงดังตุ๊บ
นั่นไง
ตีเท่าไหร่ก็ไม่ตายฟื้นขึ้นมาเหมือนเดิมเลยครับ
นั่นแหละนั่นมันในหนังในการ์ตูน ชีวิตจริงของเราอะไม่ได้เป็นเหมือนในหนังในการ์ตูน คนเรามีเจ็บมีความรู้สึก เราจะไปเลียนแบบในหนังการ์ตูนไม่ได้หนังภาพยนตร์หรือการ์ตูนบางเรื่องอะนะ เป็นเรื่องที่แต่งขึ้นมาจากจินตนาการซึ่งไม่ใช่เรื่องจริง ฉะนั้น เราไม่ควรเลียนแบบ เพราะจะเป็นอันตรายแก่ร่างกายและชีวิตของเรา แบบที่จำไม ดุยดุยโชคเจอเมื่อกี้นี้ไง จำไว้นะคะเด็กๆดูการ์ตูนภาพยนตร์ที่เป็นเรื่องสมมุติ หรือจินตนาการ เราอย่าไปเลียนแบบเชียวนะคะ และยิ่งถ้าเป็นเรื่องที่รุนแรงและอันตราย เราก็ไม่ควรไปดู มีรายการสนุกสนุกมีสาระตั้งเยอะแยะให้เราเลือกดู อย่างรายการช่อง ALTV สถานีโทรทัศน์ไทยพีบีเอส เนี่ย มีรายการสนุกสนุกมีสาระเพียบเลยหมายเลข 4 ทีวีเรียนสนุกจำเอาไว้นะคะเด็กๆ
ครับยาย
ตอนนี้โชคเจ็บมากเลยครับยาย โชคต้องกินอาหาร5 หมู่เพิ่มเยอะๆแล้วครับ จะได้ช่วยให้โชคแข็งแรงไม่เจ็บ
กินอาหารห้าหมู่ตอนนี้ก็ไม่ทันแล้วล่ะ ตอนนี้หัวก็เจ็บ ขาก็ปวด ยายว่านะ ยายพาโชคไปอนามัยก่อนดีกว่า ไม่รู้กระดูกหักหรือเปล่านะเนี่ยจำไมดุยดุย ช่วยพยุงโชคหน่อยเร็วเข้า มาช่วยกัน
ครับยาย
ครับยาย
อย่าทำผิดกันนะ รู้แล้วไม่ทำ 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 อะไรไม่ดีหนูอย่าทำ รู้แล้วไม่ทำ รู้แล้วไม่ทำ หนูจะจดจำผิดชอบชั่วดี มีสติรู้ตัวทุกที อะไรผิดไม่ดีรู้แล้วไม่ทำ จงจำเอาไว้หากพลาดไปทำ ใจจะชอกช้ำเพราะทำไม่ดี รู้แล้วไม่ทำ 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 อะไรไม่ดีหนูอย่าทำ รู้แล้วไม่ทำ รู้แล้วไม่ทำ หนูจะจดจำผิดชอบชั่วดี มีสติรู้ตัวทุกที อะไรผิดไม่ดีรู้แล้วไม่ทำ จงจำเอาไว้หากพลาดไปทำ ใจจะชอกช้ำเพราะทำไม่ดี